สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลนะครับในช่วงบ่ายๆแบบนี้นะครับโอ้โหเมสซี่มีข่าวออกมาอีกแล้วนะครับผมว่า เตรียมลาเปแอสเชครับซัมเมอร์นะครับถ้าวืดแชมป์ยุโรปนะครับโอ้โหมีนักข่าวเล่นมานะครับผมว่าเลโอเนลเมสซี่เนี่ยเตรียมแยกทางกับปารีสแซงต์แชร์แมงถ้าหากว่าเขาเนี่ยไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะผมร่วมงานกันแค่หนึ่งฤดูกาลเท่านั้นนะฮะ โลโบคาราสโกครับผมอดีตนักเตะของบาร์เซโลนาเนี่ยออกมาอ้างว่าเมสซี่ครับไม่มีความสุขกับชีวิตค้าแข่งในปารีสและเตรียมย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ครับถ้าหากว่าล้มเหลวไม่ได้แชมป์ยุโรป เมสซี่เนี่ยค้าแข่งให้กับเปแอสเชได้แค่หกเดือนเท่านั้นนะผมหลังสัญญาร่วมทัพเป็นเวลาสองปีแต่ปรากฏว่าเขาเนี่ยยังมีปัญหาในการปรับตัวกับทีมใหม่ด้วยนะครับรวมถึงอ้างว่าเขาไม่มีความสุขกับชีวิตในปารีสเลยนะครับ เมสซี่เนี่ยเคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยกับบาร์เซโลนามาสี่สมัยครับแต่ตั้งเป้าจะได้อีกครั้งหนึ่งกับเปแอสเชนะครับผม อย่างไรก็ตามเนี่ยคาราสโกครับยังอ้างอีกว่าถ้าปีนี้เนี่ยเปแอสเชไม่ได้แชมป์ยุโรปนะผมเมสซี่จะย้ายทีมในซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ คาราสโกเนี่ยกล่าวไว้ในอิลนะผมชิริกุโตนะผมว่าเมสซี่เนี่ยคิดถึงวิถีชีวิตที่บาร์เซโลนาเสมอ ถ้าเขาประสบความสำเร็จครับซึ่งหมายถึงคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาก็อาจจะอยู่ต่ออีกปีแต่ถ้าเปแอสเชเนี่ยไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยมันก็คงจะอยู่กันแค่ปีเดียวเท่านั้นนะครับผมไม่คิดว่าถ้ามองในแง่ของกีฬาเนี่ยเขาจะเสียใจกับการตัดสินใจของตัวเองหรือเปล่าแต่ถ้าส่วนตัวเนี่ยเขาต้องรู้สึกบ้างละนะผมว่าทำผิดพลาดอะไรไปนะครับ เมสซี่เนี่ยตอนนี้ยิงไปแล้วนะหกประตูจากสิบหกนัดให้กับเปแอสเชในทุกรายการเลยนะโอ้โหถือว่าเป็นสถิติที่ยังไม่น่า top form สำหรับเลโอเนลเมสซี่ตั้งแต่ย้ายไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงครับผมและมีเป็นไปได้นะผมมีความเป็นไปได้มากๆถ้าเขาไม่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาอาจจะอำลาถิ่นของปาร์คเดแปรงได้เลยนะครับผมขอบคุณครับผมที่รับฟังในช่วงบ่ายครับสวัสดีครับ